ซอยแจ้งวัฒนะ 5 เขตดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวจะพาวันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพามาชมดอกไม้นะครับ ดอกทองอุไรนะครับ
สวยมากค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณเขตดอนเมืองด้วยนะคะ ที่ให้บรรยากาศดีๆ กับ ประชาชนที่ไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัสธรรมชาติตามเขาตามอะไรอ่ะนะช่วงโควิดเนี้ยไปมันก็คงไปไม่ไหวนะเพราะห้ามไปแล้วก็เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยว่าบรรยากาศข้างถนนนี่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าดีละมีความสุขใจละเราได้ชม โอ้ยน่ารักมากๆ
วันนี้ตาต้าพาเที่ยวนะครับพาท่านมาชมดอกทองอุไรนะครับ ที่อยู่ซอยแจ้งวัฒนะ 5 นะครับเขตดอนเมือง ซอยนี้เขาเรียกว่าซอยที่ดินเขตดอนเมืองนะครับ เห็นดอกไม้สวยนะครับก็เลยมาถ่ายท่านดู ดอกทองอุไรกำลังสวยเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับสวยงามจนอดถ่ายให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้นะครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวพา มาชมดอกทองอุไรนะครับที่อยู่ซอยแจ้งวัฒนะ 5 นะครับวันนี้ ตรงทางเข้า ที่ดินนะครับ ที่ดินดอนเมืองนะครับ สำนักงานที่ดินดอนเมือง เห็นดอกไม้สวยก็เลยมาถ่ายท่านดู ดอกทองอุไรสวยงาม
โอ้ สวยที่สุดสวยที่สุดโอ้โห สดชื่นจริงๆค่ะ มาทำธุระแถวนี้เราได้ชื่นชมดอกไม้สวยงาม ไม่ต้องเสียค่ารถไปไกล <laughs> โอ้ย มาไปรษณีย์หลักสี่ค่ะมาส่งของไปต่างประเทศส่งของไปเดนมาร์กเออทำไมถนนตรงเนี้ยถนนตรงกรมที่ดินเนี่ยทำไมดอกไม้สวยจริงๆเลย เขาเรียกว่า เหมือนกับกำไรชีวิตนะเนาะไม่ต้องเสียค่ารถไปไกล
ดอกทองอุไรฮะดอกทองอุไร
อะไรนะคะ ทองอะไรอ๋อสวยมากเลยค่ะสวยสวยโอ้ยได้บรรยากาศจริงๆ
ครับ บรรยากาศสวย
เหมือนกับว่า เราเนี่ยอยู่อะไรนะอยู่ทาง เหนือทางอะไรอ่ะที่ดอกไม้มันจะเป็นช่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะหาดูยากนะ
สวยมาก
โอ้สวยสวย
ดอกไม้สวย
โอ้สวยมากเลย เนาะถึงเราจะอยู่ในเมืองเราก็ยังได้ชมบรรยากาศธรรมชาติ
ใช่
โอ้ยมีดอกทุกช่อเลย นี่นะถ้าใครอยากให้บ้านตัวเองดูเหมือนว่าเป็นธรรมชาติมีสวนดอกไม้เอาไปปลูกไว้หน้าบ้าน
ใช่
ก็ดีนะ
สวย
พอเราตื่นมาเราเห็นดอกไม้มันก็สดชื่นละ ได้บรรยากาศดีมากเลยค่ะอยู่ในซุ้มดอกไม้ โอ้โหมีความสุขเหลือเกินค่ะสดชื่นมาก นานๆจะได้มีโอกาสมาสัมผัสนะคะเพราะว่าเขาน่าจะบานช่วงนี้นะคะ ช่วงปีใหม่เนี่ยอีกหน่อยก็คงจะไม่มีดอกให้ชมเชยแล้วล่ะ น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ อะไรจะสวยงามขนาดนี้นะคะ ดอกไม้สวยๆน่าเชยชมเหมือนกับผู้หญิงสวยๆงามๆอ่ะเราก็อยากเชยชม น่ารักที่สุด น่ารักมากค่ะ ก็เป็นคนรักธรรมชาติค่ะชอบอยู่ธรรมชาติไม่หลอกลวงค่ะ ธรรมชาติไม่เคยหลอกลวงให้ความสุขเราเสมอนะคะ น่ารักจริงๆค่ะ ท่านมาชมได้นะคะอยู่ตรงถนนทางเข้า กรมที่ดิน เขตดอนเมืองนะคะ รู้สึกดีมากๆกับที่เขตที่เขามีความคิดสร้างสรรค์ ให้ประชาชนอย่างเราได้ชมเชย น่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะคะ